เท่าไหร่สิ หกพันเจ็ดโอ้นึกว่าจะเป็นหมื่นอีกรอบ นี่ครับเกมเกมค่ายนี้จะเป็นอย่างนี้แหละอยู่ดีแม่งก็บึ๊บเข้าแบบงงๆนะ แบบแตกแบบงงๆบ้างบางทีก็มีเนี่ยครับผม <coughs> มันจะเข้า free game นะเพื่อน ขอ free game อีกสักดอกแล้วกันนะ โห เหลือกำไรอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับอุ้ยเข้ากี่ตัวมานะ อุ้ยบวกตัวคูณเดียวสาม very good ครับมึงโดนกูแน่ไอเวนบวกตัวคูณเดียวสามดูข้างบนขวาบนนะครับ คูณสี่คูณเจ็ดโอ้โหถ้ามีดอกหนักๆนี่มึงรู้เรื่องแน่ เอ้ยขอดอกหนักๆเพื่อน มีเปล่า โอ้โหมีโอ้โหเหลือหกหมุน อุ้ย big win เท่าไหร่ถึงหมื่นเปล่า นี่ไงสองหมื่นหกมาดิมาดิ <laughs> โอ้เมื่อกี้ได้อะไรวะโอ้ big win อีกดอกกูคูณยี่สิบสองแล้วพี่ชาย เท่าไหร่อู้สองหมื่นสี่ว้าว เกมนี้แม่งมาว่ะอุ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย ผมบอกเลยเกมนี้แม่งแตกแบบงงๆเลยเชี่ย ไหลไปพี่ชายกูว่าดอกนี้ได้เยอะ ผมว่าดอกนี้ได้เยอะแน่รอดูนะรอดูนะโอ้โหหมื่นหกเองเหรอนึกว่าได้สองหมื่นกว่าพี่ชาย อีกสักดอกดิ อีกสองหมุนเพื่อนเฮ้ย ฟรีฟรีโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหรอบสุดท้ายวืด โอ้ย โอเค โอ้โหจบเจ็ดหมื่นครับ พอ พอดีครับเลิกดีครับรออะไรอยู่ทำไมอ่ะ โอ้โหบวกมาเท่าไหร่ก็ลองไปคิดกันดูนะครับประมาณเจ็ดแปดหมื่นนะครับผมโอเคก็